มาโซเลมาล้อมวงคุยกันหมู่เฮาชาวอีสานมาเด้อมาตุ้มโฮม
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการตุ้มโฮมครับมื้อนี้5 มิถุนายนพ้อกันสดๆกับผมกิติสิงหาปัตย์ครับ มื้อนี้อย่าพลาดครับพี่น้องครับ มี นางเอกหมอลำ ผู้มีชื่อเสียงโด่งดังเพิ่นกำลังสีตั้งคณะใหม่ น่าสนใจอย่างยิ่งครับคนตัดสินใจออกมาจากคณะใหญ่ยังระเบียบวาทศิลป์ คิดกันแบบไหนแล้วก็อนาคตที่เป็นแบบไหนมีนี่เป็นครั้งแรกครับเปิดที่มาเปิดใจถึงการตัดสินใจครั้งสำคัญนี้ครับ กับแต้วสุกัญญาครับ แล้วก็มื้อนี้ไปเบิ่งจังหวัดยโสธรเพิ่นครับ เพิ่นกำลังสียกระดับของเมนูอาหารพื้นถิ่น ขึ้นมาเป็นเมนูสำคัญ ถ้าพูดถึงยโสธรเฮามักที่ได้ยินลาบยโสว่าเบิ่งครับว่าลาบยโสที่มีอยู่ในหนึ่งในลิตรเมนูของจังหวัดยโสธรบ่นะครับ แล้วก็มื้อนี้เดี๋ยวเฮาเริ่มรายการก่อนที่เริ่มรายการมื้อนี้เป็นวันสิ่งแวดล้อมโลกครับพี่น้องอยากให้พี่น้องได้รู้จักความสำคัญ ของประเด็นที่เพิ่นรณรงค์ปีนี้ก็คือเรื่องของขยะพลาสติกนะครับหัวข้อที่สหประชาชาติเพิ่นรณรงค์ไปทั่วโลกนะครับก็คือว่า Beat Plastic Pollution Ending Global Plastic Pollution ก็คือว่า แปลออกมาเป็นข้อความรณรงค์ของประเทศไทยแล้วก็คือว่าใส่พลาสติกอย่างเข้าใจเปลี่ยนประเทศไทยให้ยั่งยืนครับพี่น้องครับ ปัญหาพลาสติกนี่บ่เป็นธรรมดาครับทั่วโลกปีนี้ยังปี ที่ผ่านมานี่ก็ใส่พลาสติกถึง400ล้านตัน กว่าเครื่องหนึ่งครับเป็นพลาสติกที่แบบว่าใส่เทื่อเดียวถิ่ม เพราะฉะนั้นมีพลาสติกที่กลับมาใส่รีไซเคิลนั้นประมาณบ่ถึง 10% ประเทศไทยมีขยะพลาสติกประมาณ 2.8 ล้านตัน กลับมาใส่ประโยชน์ได้ประมาณ 25% เท่านั้นเองนะครับนอกจากนี้มื้อนี้5 มิถุนายนสำหรับประเทศไทยเฉพาะประเทศไทยก็เป็นวันข้าวและชาวนาแห่งชาติด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นความสำคัญเพราะว่าเป็นการรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณรัชกาลที่ 8 ที่ 9 นะครับที่เสด็จวานข่าวเป็นครั้งแรกปี 2489 ครับเป็นการยกย่องชาวนาให้ตระหนักถึงความสำคัญของเขานํครับ เอาละครับนี่คือมื้อนี้5 มิถุนายน เริ่มแรกมื้อนี้เฮาไปเบิงความวิจิตรการตา ของเยาวชนนาคเล่นน้ำนะครับ ลำมวยไทยเป็นมวยโบราณครับ สุดยอดเลยครับทั้งสวยงามอ่อนช้อยสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นครับพี่น้องครับ เนี่ยพี่น้องเคยเห็นบ่ครับ การแสดงรำมวยโบราณโดยกลุ่มเยาวชนนาคเล่นน้ำครับ อยู่วัดพระธาตุพนม วรมหาวิหารอยู่จังหวัดนครพนมครับลีลาทวงทานี่สวยงามอ่อนช้อยครับ ผสานกับความแข็งแกร่งแบบมวยคาดเชือกโบราณน้ำครับและก็จังหวะดนตรีพื้นบ้านยังกับแก็บนะครับ เป็นการถ่ายทอดศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นอีสาน รำถวายเป็นพุทธบูชาครับกับองค์พระธาตุพนมสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองอายุกว่า 2,500 ปีนะครับ รำมวยโบราณนี่ศิลปะมีต้นกำเนิดจากสกลนครครับสืบทอดกันมา50 กว่าปีพัฒนาท่ารำต่างๆเช่นกาเต้น ก้อนไถ ง่ายสามเสาไก่เลียบเหล่า ซึ่งเลียนแบบสัตว์ป่าครับถ่ายทอดมาจากรุ่นสู่รุ่นนะครับ เครื่องแต่งกายที่เห็นอยู่นี่กระโดดเด่นนะครับผสมผสานกับแฟชั่นร่วมสมัยนะครับนี่เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งครับที่เป็นการสร้างแรงบันดาลใจครับเยาวชนคนรุ่นใหม่พร้อมๆกับการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมส่งเสริมการใช้เวลาว่างอย่างสร้างสรรค์ครับ พี่น้องครับเบิ่งแล้วสวยงามอีหลีครับ จากนครพนมเขาไปต่อกันที่ยโสธรนะครับตอนนี้เพิ่นกำลังคัดเลือกเมนูพื้นถิ่น มารวมในโครงการรสชาติที่หายไปนะครับยกระดับ อาหารพื้นบ้านธรรมดาธรรมดาให้เป็นมรดกทางวัฒนธรรมไทย และก็เปิดโหวต ให้เลือกเป็นเมนูประจำจังหวัดต่างๆได้เร็วๆนี้ครับ จังหวัดยโสธรนะครับเพิ่นคัดเลือกเมนู อาหารท้องถิ่น ในโครงการ Thailand Best Local Food รสชาติที่หายไปประจำปี 2528 ครับเป็นการยกระดับส่งเสริมอาหารถิ่นให้กลายเป็นมรดกทางวัฒนธรรมและอัตลักษณ์ของความเป็นไทย กิจกรรมนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิด 1 จังหวัด 1 เมนูเชิดชูอาหารถิ่น มีการนำเมนูจากร้านอาหารและผู้ประกอบการในพื้นที่ มาร่วมคัดเลือก 7 เมนูให้คณะกรรมการได้ชิมพัฒนาเหลือ พิจารณาคัดเลือก เหลือเพียง5เมนู ก่อนที่จะส่งให้กระทรวงวัฒนธรรมเพิ่นคัดเลือกเหลือ3เมนูครับ แล้วก็เปิดให้ประชาชนได้ร่วมโหวตหาผู้ชนะเพียงหนึ่งเดียวครับ พี่น้องครับ5เมนู ที่ผ่านการคัดเลือกระดับจังหวัดก็คือ ข้าวปุ้นเศร้า กบพ่นไฟ ลอดช่องขนมหวาน ซกเล็กขัว ไก่ย่างบ้านแค้นบ่มีลาบยโสครับพี่น้องครับ หาย่างนะครับหานี่เพิ่นส่งไปกระทรวงที่คัดเหลือ3ของทุกอย่างแซ่บๆเท่านั้นแหละครับซกเล็ก ซกเล็กนี่ธรรมดาเฮานี่เป็นซกเล็กดิบเป็นบ่ครับแต่นี่เพิ่นซกเล็กขัว เป้าหมายโครงการนี้ก็คืออนุรักษ์องค์ความรู้ภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมด้านอาหารและก็ต่อยอดวัตถุดิบท้องถิ่นพวกสมุนไพรพื้นบ้านให้นำเสนอในรูปแบบที่สร้างสรรค์ทันสมัยเป็นสากลมากยิ่งขึ้นครับ เอาละครับพักจักข้าวหนึ่งครับช่วงหน้ามาพ้อกับแต้วสุกัญญากับทางเดินที่เพิ่นตัดสินใจแล้วครับ กำลังสิเลือกแบบใหม่เป็นเจ้าของร้านเป็นเจ้าของหมอลำเองวงหมอลำเองเป็นนางเอกเองทุกสิ่งทุกอย่างของเจ้าของเองนะครับออกจากระเบียบวาทศิลป์และก็ก่อนจีไปพบกับ หมอลำแต้ว ไปเบิ่งกับคลิปสนุกๆจากช่องของสาวอุ้มโคดาวารินะครับ เพิ่นบอกว่าถ้าถูกหวย สิเฮ็ดอีหยังแน่ครับ
เอาพี่อุ้มแจกซองเด้อ
ต้องหยังล่ะ
ซองงานบุญ
เนื่องในโอกาสฉลองถูกรางวัลที่1ชุด10ใบ รวมเป็นเงิน60 ล้าน
อืม
กำหนดการดังนี้
อืม
ทำบุญเลี้ยงพระ เลี้ยงโต๊ะจีนชมการแสดงมหรสพ3 วัน 3 คืน คืนที่1ชมการแสดงสดเสียงอีสานคืนที่2ลำไยไหทองคำ คืนที่3มนแคน เวลา 20 นาฬิกา แจกเงินผู้มาร่วมงานคนละ100,000 บาทป๊าด
อืมพูดแล้ว
ถ้าถูกหวยปีนี้เมื่อใดนี่
วันเดือนปีจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งค่ะ แต่ว่าบ่รู้สิถึกยามใดแจ้งไว้ล่วงหน้าซื่อๆ
บอกคน
สถานีบริการน้ำมันพีที
หมู่เฮาชาวอีสานมาเด้อมาตุ้มโฮม
มาจิคลีน
ครับเข้าสู่ช่วงที่2ของตุ้มโฮมครับมื้อนี้ผมอยู่กับแขกรับเชิญพิเศษครับ เพิ่นให้เกียรติรายการนี่เป็นการสัมภาษณ์ เดียวสดๆครั้งแรกในชีวิตของเพิ่นนะครับนางเอก แต้วสุกัญญาหมอลำเสียงแจ๋วแต้วสุกัญญาแห่งวงระเบียบวาทศิลป์ครับแต่ว่าอีบกีมือข้างหน้าเพิ่นสิเปลี่ยนนามสกุลแล้วครับหวัดดีครับน้องแต้วสุกัญญาครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องค่ะ
มื้อนี้ยังอยู่ในวงระเบียบอยู่เนาะใน
แม่นค่ะ ตอนนี้
มือที่เราคุยกันอยู่นี่
ยังใส่นามสกุลระเบียบวาทะศิลป์อยู่ค่ะ
ระเบียบวาทศิลป์อยู่ แล้วก็อยู่ถึงมือไหน
อยู่ถึงวันที่ 21 มิถุนายนค่ะ เป็นปิดฤดูกาลของระเบียบวาทะศิลป์ค่ะ
อ๋อหมอลำคณะใหญ่ๆนี่เพิ่นก็สิมีช่วงที่หยุดวงเนาะ
แม่นค่ะ
เข้านาฝน เพื่อพักวง
แม่นค่ะ
ให้คนทุกวงในวงได้พัก
พักวงเพื่อเฮ็ดโชว์ใหม่เฮ็ดชุดใหม่ในฤดูกาลต่อไป
ครับเพราะฉะนั้นก็เป็นโอกาสดีที่ว่าเอาละตัดสินใจครั้งใหญ่ในชีวิตน้องแต้วอยู่วงระเบียบมาจากปีแล้วครับ
20 ปีเต็มเลยค่ะ
เรียกว่าจะเป็นหมอลำน้อยๆเลย
ตั้งแต่ปี 48 ค่ะ
48 20 ปี
แม่นค่ะ
เป็นมานางเอกมาจากปีแล้ว
หนูได้รำตั้งแต่ปีแรกที่มาอยู่เลยค่ะ
โอ้
ต้องแต่กี้สิว่าเอิ้นว่านางเอกน้อยค่ะ
นางเอกน้อย
นางเอกน้อย
คือหมอลำนี่เป็นคณะใหญ่ๆสิมีนางเอกน้อยก่อน
แม่นค่ะ
นางเอกใหญ่ก็อยู่ในคณะเดียวกันแต่ว่าระดับตอนเขามาใหม่ๆก็เป็นนางเอกน้อยถือว่าเป็นนางเอกแล้ว
แม่นค่ะ แม่นค่ะมีหลายรุ่นแม่นค่ะ
อยู่มา20 ปีตัดสินใจออกมานี่มันต้องคิดนะคิดจังไดครับยังอยากมาตั้งคณะเจ้าของ
หนูคิดโดนแฮงกับการตัดสินใจที่จะมาเฮ็ดวงเองเทื่อนี้คือ รู้สึกว่าเจ้าของอยู่นำพ่อมาโดนแล้ว แล้วก็เติบโตมาคักแล้วค่ะ
ครับ
ก็เลยอยากให้น้องๆรุ่นใหม่ได้สืบสานตรงนี้แทน
อ๋อก็พูดเดี๋ยวขึ้นมาแทนเป็นนางตอนนี้อาจจะมีนางเอกน้อยอยู่
แม่นค่ะ แม่นค่ะมีนางเอกน้อย
ก็ต้องได้เห็นกันคือนางเอกใหญ่เฮ้าใหญ่แล้วเฮ้ากลับไปทางอื่น
แม่นค่ะ อยากไปหาประสบการณ์
ครับ
เองค่ะ
เอาถามอย่างสิการตั้งคณะเจ้าของเองขนาดนี้นี่มันมีนายทุนมาตั้งให้เฮาเองบ่หรือเฮาตั้งของเฮาเองหรือวิธีการเป็นยังไงครับ
บ่ได้มีนายทุนค่ะสำหรับวงหมอลำเสียงแจ๋วบ่ได้มีนายทุนค่ะเฮ็ดเอง <laughs> เฮ็ดเองค่ะสู้เอง
เฮ็ดเองปาดโธ่ วงไม่ที่ชื่อหยังก่อน
หมอลำเสียงแจ๋วแต้วสุกัญญาค่ะ
หมอลำเสียงแจ๋วด้วยครับพี่น้องหมอลำเสียงแจ๋ว ต่อไปนี้ก็จะเป็นเรียกว่าหมอลำเสียงแจ๋วแต้วสุกัญญา
แม่นค่ะ
บ่มีนามสกุลระเบียบวาทศิลป์อีกต่อไป
บ่มีค่ะ สิ้นสุดวันที่ 21 มิถุนา
ผู้ใดออกมานำเนี่ยครับจากวงระเบียบนี่บ่
บ่มีค่ะ ก็คือออกมาแล้วก็มาออดิชั่นเด็กน้อยรุ่นใหม่
หาเด็กน้อยรุ่นใหม่เลยหาสมาชิกใหม่ล้วนๆโอ้คิดการไงครับคิดการไงครับวงฐานสิอยู่ใส่อยู่ขอนแก่นคือเก่าบ่ครับ
แม่นค่ะ แม่นค่ะ อยู่อุดรค่ะ
อ๋อบัดนี้ที่ไปอยู่อุดร
อยู่อุดร แม่นค่ะ
เอาขึ้นไปที่อุดร
หมู่เฮ็ดนำกันอีกผู้หนึ่งค่ะ อยู่อุดรบ้านเพิ่นอยู่อุดรมีสถานที่ให้เฮ็ดพร้อมอยู่ตรงนั้นค่ะ
อ๋ออยู่ตรงนั้นก็เลยแต่ว่าการรับเด่นทั่วประเทศคือเก่าอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะแต่เพียงแต่ว่าฐานที่ไปอยู่อุดร
แม่นค่ะ แม่นค่ะแม่นค่ะ แม่นค่ะ
ออดิชั่นเรียบร้อยตอนนี้
ออดิชั่นเรียบร้อย
จักเปอร์เซ็นต์แล้วคณะใหม่เนี่ย
ประมาณ 70% ค่ะ แม่นค่ะ
70%
ตอนนี้กำลังเฮ็ดห้องน้ำเฮ็ดที่พักค่ะ แม่นค่ะ
แต่ว่าไปเป็นคณะใหม่ก็สิเป็นหมอลำขอนแก่นคือเก่าบ่ครับ
หมอลำขอนแก่นคือเก่าค่ะ
พี่น้องครับเวลาเราฟังว่าหมอลำขอนแก่นหมอลำอุบลหมอลำแบบโน้นแบบนี้นี่มันมีลักษณะต่างกันหมอลำขอนแก่นนี่คณะใหญ่ๆอยู่ขอนแก่นนี่ชื่อเสียงดังๆก็คือทำนองขอนแก่นอยากให้น้องแต้วได้โชว์เสียงของการลำทำนองขอนแก่นที่เรียกว่าการลำแบบนี้ครับมันเรียกว่าคนฟังนี่น้ำตาไหลน้ำก็ได้โชว์บ้างครับน้องแต้วจะฟังเสียงครับ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ แจวมาถึงแล้ว พวกน้องพี่พากันละแซว ฟังเสียงแต้วแล้วใจซื่น บ่แม่นไผไทยอื่น สุกัญญาผู้เขาแฟนเคยเว้าว่ามักหลาย ขอบคุณเด้อน้องอาย ติดตามต่อบ่ไล่ป่า ความเมตตาปานีหักห่วงหาบ่ลา ลาง แต้วสุกัญญา นี่ก็ยังสรรสร้างทางผลงานให้แฟน มวน บ่อนได้ผิดหรือบ่ควรติชมมาได้ทุกเมื่อ ศรัทธาเอื้อได้ซอยหนุน แฟนๆเอ่ย
โอ้นี่แหละครับ เรียกว่าเสียงแจ๋วครับเสียงแบบนี้แหละครับเอิ้นว่าเสียงแจ๋วแจ๋วเสียงดีอีหลีนางเอกหมอลำต้องระดับนี้
ขอบคุณค่ะ
ทำนองขอนแก่น อ้ายก็ฟังมาแต่น้อยนะอ้ายคนขอนแก่นโอ้ฟังแล้วกันคือฮอดบ้าน
ค่ะ
บาดนี้ก็ที่เอาเรียกว่าคณะหมอลำเสียงแจ๋วก็ที่ต้องทำนองแบบนี้เนาะไปล่ำแบบนี้
แมนค่ะ
พอออกข่าวคนหูจักไปแล้วตอนนี้ มีคนมาจองไว้ล่วงหน้าหรือยัง
มีเจ้าภาพเขามาจองไว้หลายคิวงานแล้วค่ะ
โอ้โห แสดงว่าอุตสาหกรรมเรียกว่าอุตสาหกรรมหมอลำแล้วเดี๋ยวนี้นะเพราะว่ารับคณะใหญ่ๆจังระเบียบนี่ก็จองกันข้ามปี2 ปี 3 ปี
แมนค่ะ
แต้วเห็นโอกาสนี้นะบ่จังออกมาตัดสินใจแบบนี้ว่ามันจะมีคน มาจองเข้าขนาดนี้ละคล้ายๆสัน
ถามว่า ตรงนี้หนูอยากเป็นความฝันอยู่แล้วค่ะ
ครับ
เป็นความฝันที่เจ้าของอยากออกมาเฮ็ดอยู่แล้ว หนูคิดประมาณ 3-4 ปีจังตัดสินใจมาเฮ็ดตรงนี้ แม่นค่ะบ่ได้แบบเฮ็ดแล้วปุ๊บปั๊บเลยบ่แม่นค่ะ
เคยปรึกษาพ่อเอะเคยบอกพ่อเอะที่เป็นหัวหน้าคณะระเบียบนี่ก่อนมานี่บ่ที่ออกมา
ปรึกษาค่ะปรึกษาพ่อก่อนว่าพ่อจ๋าถ้าหนูจะไปเฮ็ดของหนูเองนี่ พ่อสิว่าจั่งใด <laughs> พ่อก็เลยว่า เอาตัวลูกก็ดีตัวเจ้าของก็อยู่นำพ่อมาโดนแล้ว
อ๋อ ครับ
ลองไปหาประสบการณ์เจ้าของเองเบิ่ง
ครับ
แม่นค่ะก็เรื่องโชว์เรื่องเฮ็ดวงเรื่องเวทีเรื่องหยังหลายอย่างหนูปรึกษาพ่อทุกอย่างเลยค่ะ
ครับ เขาก็อยากฟังนะครับว่าเป็นการออกมากันแบบดีบ่หรือว่ามีปัญหาทะเลาะกันหรือยังบ่ฟังจากปากพ่อเอครับเพื่อนพูดถึงน้องแต้วว่าจังไหนครับ
ครับอันนี้ก็มีอีกเรื่องนึงนะครับมีอีกเรื่องนึงผู้ลางคนก็ถามมาว่า นางเอกแต้วสิไปอยู่วงนั่นตีสิไปอยู่วงนี้ตี คือเห็นคนว่าคือเห็นเขาโพสต์คือเห็นเขา ตีความไปต่างๆนานาแท้ว่าสั่นครับ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวหลังจากสงกรานต์แล้วนะครับเดี๋ยวหลังจากสงกรานต์แล้ว พ่อสิได้มา แถลงข่าวอีกรอบหนึ่งนะครับถามว่า ลูกสิไปบ่ ไปนะครับปีหน้านี่ลูกแต้วสิบ่ได้อยู่นำพ่อแต่ว่าสิไปอยู่นำไผไปอยู่หม่องใด เดี๋ยวหลังสงกรานต์เฮาค่อยมา นั่งโต๊ะคุยกันกับลูกแต้วอีกเทื่อหนึ่งนะครับผม
อ๋อเป็นการ <laughs> กับว่าไว้ล่วงหน้าตอนที่รู้เรื่องแล้วมันบ่ละแสดงว่า
แม่นค่ะแม่นค่ะ
กับว่าตกลงกับคุยกันแล้ว แล้วก็ตัดสินใจมือนี้แหละครับว่า 21 มิถุนายนนี้ก็สิไปตั้งวงใหม่เป็นหมอลำขอนแก่นวงใหญ่ที่พี่น้องสามารถเอาไปจ้างได้เรียนทุกงานคือกันครับ ให้แต้วฝากผลงานกับพี่น้องก่อนจอนสิให้ฟังอีกก่อนหนึงเป็นลำ เรียกว่าลำเตย
แม่นค่ะ
ฝากผลงานไปก่อนครับ
ค่ะน้องแต้วสุกัญญาค่ะฝากพี่น้องเอ็นดูฝากพี่น้องซอยเชียร์ซอยสนับสนุนหมอลำเสียงแจ๋วแต้วสุกัญญาที่สิเปิดในฤดูกาลต่อไปนะเด้อค่ะเจ้าภาพใจดีทุกๆท่านฝากมีการมีงานมีงานหน่อยงานใหญ่ก็สามารถว่าจ้างหมอลำเสียงแจ๋วได้เด้อค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ หมอลำคณะใหญ่ๆแบบนี้เวลาโชว์นอกจากสิมีเป็นลำทำนองแบบว่าขอนแก่นเป็นเรียกว่าจังหวะซ่าแล้ว ต้องมีจังหวะเร็วลำเตยเพื่อความสนุกสนานฝากล่าช่วงนี้ไปด้วยลำเตยจากน้องแต้ว่
ขอบคุณคะ
สุกัญญาครับ
โสดชั่วคราวเลยไอเป็นบ่าวเมียเพลอ มาแล้วเด้อและจังแม่นเท สบตา มาดแมนแมนอยากได้เป็นแฟนแท้ละวามองสายตามาสั่นผวาหัวใจ โสดชั่วคราวเลยไอเป็นบ่าวแฟนเพลอ มากแล้วเด้อโอ้ยไอเท ลายเว้าเป็นแฟนอยากลองจับแขนจับไหล่ ทำทางใจว่าเป็นแฟนไผ บ่ เอ่ เคยไทยบ้านใดเนาะคุณพี่เคยไทยบ้านใดเนาะคุณพี่น้องสิเอาแบบนี้น้องสิเอาแบบนี้ทั้งเนื้อสีว่าจอกก็มองขอให้เป็นโสดก็มองขอให้เป็นโสดสาธุได้โปรดโสดในทานแน่แม่จัดหนักจะตามฮักตามแค่จัดหนักจะตามฮักตามแค่ให้เป็นจริงแน่แม่ไอ้อย่าเป็นแฟนใคร รู้ไหมว่ามันตำตึงตึงรู้ไหมว่ามันตำตึงตึงนับสองนับหนึ่งละอดไปเดิมหัวใจยันเดลองเซเข้าใส่ยันเดลองเซเข้าใส่คนหมายหัวใจสิผิดภัยหรือบ่ไม้นับจอก็ต่ำต่อลมทวนไม้นับจอก็ต่ำต่อลมทวนไอ้เขามาใส่ส่วนในเด้อใจอย่าเมิน
มาเด้อมาตุ้มโฮม
AIS 3BB Fiber 3
ครับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของตุ้มโฮมนะครับได้รู้จักกับน้องแต้วสุกัญญาซึ่งกำลังจะไปเส้นทางใหม่แล้วนะครับมีคณะเป็นของเจ้าของมื้อนี้ไปพ้อกับ เมนูอีกอันหนึงครับ เมื่อ วันก่อนนี้เขามีไส้อั่วตำรับว่านอนของทางสกลเพิ่นมื้อนี้เป็นไส้อั่วเห็ดถอบหรือไส้อั่วเห็ดเผาะนั่นแหละครับเป็นเมนูหากินยากในหน้าฝนนะครับพี่น้องอยู่สารภีจังหวัดเชียงใหม่นะครับผสมผสานรสชาติแบบล้านนาใส่กับเห็ดถอบนะครับในอันนี้ก็ถือว่าถูกใจข้ออาหารเหนือเพิ่นครับ เป็นร้านอาหารท้องถิ่นริมทางอยู่พื้นที่อำเภอสารภีครับเพิ่นได้เฮ็ดเมนูไส้อั่วเห็ดถอบออกมาครับใส่วัตถุดิบตามฤดูกาลก็คือเห็ดถอบหรือว่าเห็ดเผาะนี่แหละจากดอยแม่ว่างลักษณะเปลือกบางกรุบกรอบครับกลิ่นหอมของไอดินผสมเข้ากับเครื่องเทศพื้นบ้านแบบไส้อั่วล้านนาได้รสชาติกลมกล่อมยิ่งขึ้นนะครับพี่น้อง มื้อหนึ่งเนี่ยเพิ่นเฮ็ด ไส้อั่วเห็ดถอบนี่ได้ประมาณ6 กิโลกรัม ใส่เห็ดถอบเล่า2 กิโล ซุมื้อนี้ราคาเห็ดถอบนี่อยู่กิโลกรัมละ240 บาทขายไส้อั่วสำเร็จราคากิโลกรัมละ500หรือขีดละ50 บาทครับตอนนี้กลายเป็นอาหารท้องถิ่นที่ได้รับความนิยมลูกค้าสั่งซื้อกันซ้ำทุกปีครับส่วนผสมหลักของไส้อั่วเห็ดถอบนี่ก็คือมีตะไคร้หอมแดงกระเทียมขมิ้น พริกแห้งเกลือกะปิผักชีต้นหอมซีอิ๊วผงนัวและก็ใบมะกรูดนะครับเอามาตำหรือว่าปั้นจนเข้ากันดีแล้วเอาไปคลุก กับเห็ดถอบที่หั่นบางๆยัดใส่ใส่หมูเอาไปย่างไฟประมาณ30 นาทีกลายเป็นไส้อั่วฮ้อนๆหอมกุน กินกับข้าวเหนียวหรือว่าข้าวสวย แซ่บคัก เฮาเคยกินไส้อั่วธรรมดาเฮากับผมเองก็บ่เคยกินที่ว่าใส่เห็ดถอบครับเป็นแต่แซ่บครับพี่น้องครับ มื้อนี้มีงานที่สิชวนพี่น้องไปอยู่2งานครับ อันแรกงาน4จังหวัด นะครับ Four Provinces Thailand Grand Expo 2025 นะครับ อยู่เซ็นทรัลศาลายานครปฐมครับ เป็นงานมหกรรมสินค้าเกษตรของดี4จังหวัดภาคกลางและปริมณฑลก็คือนครปฐมนนทบุรีปทุมธานีสมุทรปราการ งานจัดขึ้น 4-8 มิถุนายนนะครับ อยู่เซ็นทรัลศาลายานครปฐมนะครับ อีกงานหนึ่งครับเรียกว่าช่วงเดือนนี้ก็เป็นเดือนของ Pride Month สิมีงาน Pride จัดขึ้นอยู่ทั่วโลกนะครับประเทศไทยก็มีจัดอยู่หลายจังหวัดหลายทีนะครับอันนี้อยู่จังหวัดเลยครับเพิ่นจัดงานที่เรียกว่า Loei Pride Month 2025 เป็นครั้งแรกของจังหวัดด้วยครับททท.จังหวัดเลยเพิ่นร่วมกับเครือข่ายพันธมิตร LGBTQ+ นะครับเปล่งเสียงแห่งอิสรภาพความรักความหลากหลายให้กึกก้องใจกลางเมืองนะครับ อันนี้กับมีเวทีพาเหรดสุดอลังการนะครับเส้นทางจากวิทยาลัยอาชีวะ ศึกษาเลย วงเวียนนำพุทกส.สาขาเลยไปถนนเขาหลาม สิ้นสุดที่สวนกุดปองนะครับจัดขึ้น 7-8 มิถุนายนนะครับอยู่สวนสาธารณะกุดป่องอำเภอเมืองเลยจังหวัดเลยครับพี่น้องครับ ช่วงสุดท้ายพี่น้องที่ส่งคลิปมาแล้ว การอนะครับว่าเมื่อใดจะถึงคลิปเจ้าของมือนี้เป็นคิวของคุณลำดวน ปิปะไมครับเพิ่นส่งมาจากมหาสารคามครับ
โซเลมาล้อมวงคุยกันหมู่เฮาชาวอีสาน มาเด้อมาตุ้มโฮม
เอาละครับนี่เป็นนักร้องนะครับมีลูกเล่นลูกข้อน้ำจักหน่อยคุณลำดวนขอบคุณหลายๆครับอยู่บ้านเดี๋ยวส่งเสื้อ ตุ้มโฮมแบบนี้ไปให้ใส่ อวดพี่น้องอวดเพื่อนฝูงครับเมื่อนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามตุ้มโฮมครับ พ้อกันในมื้ออื่นครับสวัสดีครับ
ตุ้มโฮมไอ้ตุ้มโฮม ตุ้มโฮมตุ้มโฮมตุ้มโฮมละเสียงดังละตุ้มตุ้มเข้ามาตุ้มโฮมมาชมความงามวิถีแห่งอีสาน